สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ สร้อยคอไข่มุกอะโกย่าสีชมพู ขนาดไข่มุก เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ความยาว สี่สิบเก้าจุดห้า นิ้ว น้ำหนักรวม เก้าสิบหกจุดแปดสอง กรัม ราคาเพียง สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ ก่อนอื่นขอเรียนก่อนนะครับว่า ถ้าพี่ๆท่านไหนดูผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์บางรุ่นหน้าจอจะติดสีอมแดง บางรุ่นอมเหลือง หรือบางรุ่นจะหน้าจออมฟ้านะครับ แล้วแต่รุ่นกันไปนะครับ จึงทำให้เวลาดูสินค้าสีอาจจะเพี้ยนได้นะครับ สินค้าจริงจะเป็นไข่มุกสีขาวประกายชมพูนะครับ มีใบเซอร์แนบมาด้วยนะครับว่าเป็นสี light pink ครับ และขอเรียนเพิ่มเติมว่าไข่มุกเส้นนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับ ซื้อมาจากญี่ปุ่นแต่ซื้อมานานแล้ว ราคาตอนนั้นยังไม่แพงนะครับ ตอนนี้ราคาไข่มุกแบบนี้สีนี้ ห้าถึงหกหมื่น ต้องมีแน่นอนครับ สำหรับไข่มุกญี่ปุ่นอะโกย่าสีชมพูนะครับ เส้นนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับ เป็นงานเก่าเก็บซื้อมานานแล้ว สภาพชิ้นงานสวยงามเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวล็อกจะไม่ใช่ทองคำนะครับ ประดับด้วยเม็ดยอดเป็นไข่มุกเม็ดเล็กๆนะครับ ไข่มุกอะโกย่าเหมือนกันครับ สวยงามครับ ตัวล็อกสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่บิดไม่เบี้ยวครับ พร้อมใช้งานแน่นอนครับ ความมันเงางามของไข่มุกอยู่ครบทุกเม็ดครับ สังเกตตัวล็อกนะครับว่ามีตัวห่วงเล็กๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวาจึงสามารถตัดทิ้งเพิ่มความยาวหรือว่าลดได้ครับ ขนาดเชฟไข่มุกสวยงามสม่ำเสมอกันดีหมดทุกเม็ดครับ เชฟกลมสวยงามไม่บิดไม่เบี้ยวครับ ความยาวให้มาเหลือเฟือมากครับ ความยาวถึง สี่สิบเก้าจุดห้า นิ้ว การใช้งานจึงถือว่าหลากหลายครับ จะพันรอบคอสองทบได้ครับ ให้ระยะลงมาสวยงามได้ หรือว่าต้องการพันแบบโชเกอร์นะครับ คือพันสามทบนะครับ สวยงามครับ หรือว่าจะคล้องปะบ่าลงมานะครับ เวลาใส่เสื้อที่เปิดหลังก็ได้ครับ จะคล้องบ่าลงมาให้ระยะสวยงามก็ได้ครับ หรือแม้กระทั่งใช้เป็นสายเข็มขัดสวยๆนะครับ ได้หมดครับ เพราะความยาวให้มาเยอะมากครับ สี่สิบเก้าจุดห้า นิ้ว และชิ้นงานนี้สามารถ modify เพิ่มเติมได้ สามารถตัดเป็นสร้อยคอไข่มุกสองเส้นได้นะครับ แจ้งเข้ามาได้หมดครับ อย่าพูดคุยกับช่างจิวเวลรี่ให้ ค่าทำไม่แพงครับ มาพร้อมใบ cer นะครับ Natural นะครับ สี light pink แหล่งที่มา Japan หรือว่าอาโกย่าญี่ปุ่นครับ น้ำหนักตรงขนาดไข่มุก คอมเมนต์ไม่มีครับ ไข่มุกญี่ปุ่นอาโกย่าขึ้นชื่อเรื่องความมันเงางามประกายไข่มุกอยู่แล้วครับ และยิ่งเป็นสีชมพูด้วยแล้ว ถือว่าเป็นสีที่หายากและมีมูลค่าสูงนะครับ ขออิงราคาตามท้องตลาดนะครับ ถ้าเป็นไข่มุกที่คุณภาพเท่ากันนะครับ ราคาที่พบเห็นได้ตามท้องตลาด สีที่แพงที่สุดจะเป็นสี peacock หรือว่าเป็นสีประกายหางนกยูงนะครับ รองลงมาจะเป็นสีชมพูนะครับ อย่างเส้นนี้ครับ และรองลงมาอีกทีจะเป็นสีเงิน ต้องเป็นสีเงิน metallic นะครับ ไม่ใช่สี silver gray หรือว่า white gray นะครับ ต้องเป็น metallic ครับ คือสีคล้ายๆ สีโลหะครับ รองลงมาจะเป็นสีทอง แล้วก็เป็นสี base ของไข่มุกนะครับ คือสีขาวและสีครีมครับ จะไม่นับรวมเฉดสีพิเศษมากๆนะครับ เช่นสีส้มที่ได้จากไข่มุกเมโลนะครับ และสีฟ้าที่เป็นไข่มุกหายากครับ สีแบบนั้นไม่นับนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าอีกระดับนะครับ และก็มีอีกหลายเฉดสีนะครับ เช่นสีม่วง สีลาเวนเดอร์ หรือว่าสีเขียวพบมากในไข่มุกน้ำจืด อันนั้นไม่ได้นับรวมนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นไข่มุกอะโกย่าแท้ ไข่มุกญี่ปุ่นแท้ สีชมพูครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆครับ เส้นนี้สามารถมัดจำติดจองนานได้ ถ้ายังไม่พร้อมวันนี้ มัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับ ลดความยาวได้นะครับทำเป็นสร้อยสองเส้นได้แจ้งเข้ามาได้ครับ พูดคุยกับช่างให้นะครับ ค่าทำไม่แพงครับ เพราะว่าตัวล็อกจะใช้เป็นเงินนะครับ หรือโลหะชนิดอื่นครับ เส้นนี้ทั้งเส้นราคาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท กับคุณภาพสินค้าไข่มุกอะโกย่า สวยเท่ามือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่งานมือสอง และได้สีชมพู ถ้าบินไปซื้อญี่ปุ่นตอนนี้ ราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอนครับ เพราะเส้นนี้ซื้อมานานแล้ว ตอนนี้ญี่ปุ่นอะโกย่าแพงมากครับ ยิ่งเป็นสีชมพูยิ่งแพงมากๆเข้าไปอีกครับ เปรียบเทียบราคากับที่อื่นก่อนได้นะครับ สามารถนัดรับและชมได้ที่ เจ เจ Mall เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากไม่ได้อยู่ประจำร้านวิ่งหาลูกค้าตลอดครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ